ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest เรียกว่าผมไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ S E A ไม่กี่วันเนี่ย ผมก็ได้รับกิจกรรม Hero Return เลยนะ ก็ได้รับกิจกรรม Hero Return เนี่ย ก็น่าจะพูดว่าไม่กี่วันไม่ได้นะครับ น่าจะประมาณ สอง สัปดาห์ได้ ที่ผมไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ S E A แต่พอผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์ S E A ก็ได้มีการจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ สาม ปีโดยการแจกตัวละครพิกก็อตร่างแรก แล้วก็พิกก็อตร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะสำหรับกิจกรรมพิกก็อตเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการแลกเพียงแค่ไอหินฮีโร่ก็พอนะครับหินอันนี้นะแลกเก็บเอาไว้นะครับผมทั้งตรงการแลกเปลี่ยน และก็ตรงแพ็คคือถ้าใครไม่โอยเจ้าตัวละครพิกก็อตผมก็ไม่แนะนำให้ทำพิกก็อตร่าง เอส เอส อาร์ บวกมาใช้นะ เก็บหินเนี้ยไว้ใช้กับเจ้าตัวละครเมทัลไนท์ซูเปอร์ดาร์กชัยหรือไม่ก็เก็บเอาไว้แลกเป็นหินแดงรอเจ้าตัวละครทัศมิกิ ยู อาร์ จะดีกว่า แต่ก็แป๊บเดียวจริงๆนั่นแหละครับผมตัวเกมก็เดินทางมาถึง สาม ปีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปย้อนดู ห้า เหตุการณ์ดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ของเกม One Punch Man The Strongest กันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าช่วงระยะเวลาที่เราเล่นเกมนี้มาเนี่ยมันมีดราม่าครั้งยิ่งใหญ่เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะครับก็ถ้าใครทันเหตุการณ์ดราม่าเหตุการณ์ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมว่าตัวเองเนี่ยเล่นทันถึงเหตุการณ์นั้นนั่นเองนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเหตุการณ์ดราม่าครั้งแรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกว่าจะได้มาเป็นเกม One Punch Man อย่างทุกวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับดราม่าเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นดราม่าเกี่ยวกับตั๋วดำนั่นเองนะ ถ้าใครยังจำกันได้ตอนที่เกมนี้เปิดใหม่ๆเลยเนี่ยตอนที่มีกิจกรรมโบลอสเข้ามาในตู้ครั้งแรก แล้วก็เป็นตู้ตั๋วดำตัวแรกของเกมเนี่ยจะมีกิจกรรมในการซื้อตั๋วดำได้แบบไม่จำกัดเลยนะ ใครจำกันได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายวาฬหน่อยๆนะครับหรือว่าสายวาฬมากๆเนี่ยก็สามารถทำการซื้อตั๋วดำได้ถึง แปดร้อย ใบเลยนั่นเองนะ ขอแค่เราเนี่ยมีเพชรเพียงพอบางคนก็ซื้อดองไว้เป็นพันๆใบเลยก็มีนั่นเองนะเพราะมันเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะสามารถซื้อตั๋วดำได้แบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนั่นเองนะ ก็กิจกรรมนี้นะครับดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีอะไรดราม่าเกี่ยวกับตั๋วดำนะครับผมแต่ว่าเรื่องดราม่าครั้งใหญ่เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาเพราะหลังจากที่เจ้าตัวละครโบลอสเนี่ยออกจากตู้ไปแล้วก็ได้ return กลับมาเนี่ยมันดันไม่มีกิจกรรมในการซื้อตั๋วดำตอนตัวละคร return มานั่นเองนะครับใครทันดราม่าครั้งนี้เนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะ เพราะในเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดก่อนเราไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อจีนดั้งเดิมหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะก็จะมีการเปิดให้เรานะครับผมสามารถทำการซื้อตั๋วดำตอนตัวละคร return ได้นะครับคือสามารถทำได้แบบปกติทุกวันนี้นะแต่ว่าในช่วงนั้นนะครับตั๋วดำตอน return เนี่ยมันไม่มีให้ซื้อท่านผู้ชมก็น่าจะพอเดากันออกนะครับผมว่าในเซิร์ฟเวอร์ต้นฉบับเนี่ยเขาไม่ให้ซื้อแต่ว่าพอมาเป็นเซิร์ฟเวอร์ S E A เนี่ยทำไมถึงไม่มีให้ซื้อและพอมันไม่มีให้ซื้อเนี่ยก็กลายเป็นว่าทัวร์ลงทาง Google Play Store ของเกมเลยนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ไปให้คะแนนรีวิวติดลบหนึ่งดาวหนึ่งดาวนะครับกดดันทางเกมไปเรื่อยหรือว่าตอนนั้นเนี่ยคนช่วยกันเยอะมากๆเลยนะครับจนทางเกมเนี่ยทนไม่ไหวนะครับผมต้องมาทำการเปิดให้เราเนี่ยสามารถซื้อตั๋วดำตอน return ได้ สามสิบหก ใบแล้วก็เป็นอย่างทุกวันนี้นี่เองนะครับที่เราจะสามารถมาทำการเก็บตั๋วดำได้ในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะก็เลยทำให้ผู้เล่นที่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับมีตั๋วดำให้ซื้อใช้กันได้ ก็ต้องขอบคุณผู้เล่นในช่วงเปิดเกมนะครับผมที่ช่วยกันกดดันทางเกมนะ อันนี้ก็จะเป็นดราม่าครั้งแรกตั้งแต่เกมเปิดช่วงแรก ๆ เลยนั่นเองนะครับผมกับดราม่าเรื่องตั๋วดำนั่นเองนะ ต่อไปดราม่าเรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นดราม่าเกี่ยวกับตัวละครตัวตัวดำตัวหนึ่งนะครับที่ทางเกมเนี่ยกักแล้วก็ไม่ยอมเอามันมาลงตู้ในการให้สุ่มตั๋วดำนะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเดาไปก็ได้นะครับเพราะตัวละครที่ยืนอยู่เนี่ยมันก็เป็นตัวละครดราม่าตัวนั้นนั่นเองนะจะเป็นตัวละครอย่างเมทัลแบทหรือว่ากระบองเหล็กร่างแรกของเรานั่นเองนะครับก็ตัวนี้เนี่ยถ้าใครเข้ามาเล่นไม่ทันช่วงปีแรกของเกมก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผมเจ้าตัวละครกระบองเหล็กเนี่ยเป็นตัวละครจากตู้ตั๋วดำที่ถ้าเราไม่เติมเนี่ยเราก็จะไม่ได้ครอบครองเจ้าตัวละครตัวนี้นะและการเติมรับเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเติมวันเดียวก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับเราต้องทำการเติมสะสมนะครับผมเพื่อมาทำการเปิดหาเศษมันให้ครบ แปดสิบ เศษ แล้วก็ทำการประสานเป็นตัวละครนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยหน้ากิจกรรมของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กยังอยู่อยู่เลยนะครับก็จะอยู่ในหน้าการลดราคาตรงนี้นี่เองนะก็ตอนนั้นเนี่ยผู้เล่นก็ทำการบ่นด่ากันไปเยอะเลยนั่นเองนะครับผมว่าทำไมตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กเนี่ยถึงไม่ลงตู้ตัวดำทำไมถึงต้องบังคับเติมนั่นเองนะก็ในตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีแค่กระบองเหล็กโบลอสแล้วก็คิงนะครับแล้วก็พวกตัวละครจากตู้ตัวแดงก็น่าจะมีเท่าเดิมนะไอ้ตรงนี้น่าจะไม่มีการเพิ่มอะไรมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวละครกระบองเหล็กก็อย่างที่เราได้รู้กันว่ามันก็ได้ทำการเอาออกมาให้เราสามารถทำการสุ่มหาได้จากตู้ตัวแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะแต่ในตอนแรกถ้าใครยังจำกันได้คนก็ด่ากันเยอะเลยแหละครับผมว่าทำไมตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยถึงไม่เข้ามาให้สุ่มแบบปกตินะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการหากระบองเหล็กได้เลยนะครับถ้าใครที่เป็นสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าใครที่เป็นสายเติมนิดเติมน้อยเนี่ยก็น่าจะถูกใจนะครับเพราะเติมไปก็จะได้ทั้งเพชรและก็ได้ทางเจ้าตัวละครกระบองเหล็กด้วยแต่ว่าตอนนั้นก็มีผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับเพราะตัวละครที่ควรจะลงตู้ตัวดำเนี่ยมันก็จะควรไปอยู่ในตู้ตัวดำนั่นเองนะก็สำหรับดราม่าเจ้าตัวละครกระบองเหล็กในตอนนั้นนะครับก็ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรนะกระบองเหล็กเนี่ยก็ยังคงอยู่ในตู้การเติมเงินตรงนั้นนะครับต่อมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้นะแต่พอมาในปัจจุบันหลายๆคนก็น่าจะลืมดราม่าเรื่องเจ้าตัวละครกระบองเหล็กตัวนี้ไปแล้วนะครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ได้ไปลงตู้แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเอาเป็นว่าใครทันดราม่าของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กไม่ยอมลงตู้ตัวดำก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะก็เราไปดูดราม่าเรื่องที่สามกันดีกว่านะครับสำหรับดราม่าเรื่องที่สามนะครับผมก็จะเป็นดราม่าเรื่องการลัดตัวละครนั่นเองนะคือถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นตอน meta ระดับ เอ เอส อาร์ บวกเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าตอน meta ตัวละครตู้ตัวดำปกติเนี่ยทางเกมก็ทำแสบเหมือนกันนะครับโดยการลัดตัวละครเข้าฮีโร่ support นะซึ่งก็จะมีสามตัวละครที่เข้าฮีโร่ support แล้วผมไม่ได้เติมมาไว้นะครับตัวแรกก็จะเป็นซุยริวนะตัวที่สองก็จะเป็นวัคซีนแมนล่างสองตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นตัวตู้ตัวดำตัวสุดท้ายนะครับที่ลงฮีโร่ support เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเฟย่าเปลวไฟนั่นเองนะครับผมหรือว่าเฟย่าไฟนรกเอ้ยหรือว่าเฟรมไฟนรกนะน่าจะชื่อนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้มีแค่สามตัวนะครับที่ลงฮีโร่ support นะแล้วก็ถ้าเป็นในปัจจุบันนะครับผมตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ บวกก็จะไม่ได้ลงฮีโร่ support นะสำหรับตัวใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงชนเดือนแรกๆนะครับผมก็จะไปลงในวงล้อแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปลงในฮีโร่ support เหมือนกับเจ้าตัวละครคิงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ผู้เล่นหลายๆคนดราม่าตอนที่ได้มีการนำเอาเจ้าตัวละครตัวดำนะครับผมไปลงฮีโร่ support นะครับคือตอนแรกเนี่ยทางเกมก็ทำมาเหมือนจะดีนะครับไม่ได้นำเอาตัวละครใหม่ๆที่จะเข้าเกมมาในเดือนแรกเนี่ยไปลง support นะจะเป็นการนำเอาตัวละครจากตู้ตัวดำตัวเก่าๆเนี่ยไปลงใน support ก่อนนะครับก็จะไล่ตั้งแต่โบลอสคิงเมทัลไนอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าหลังๆเนี่ยทางเกมเหมือนรีบทำการลัดเอาตัวละครเข้ามานั่นเองนะครับคือต้องการที่จะตามทัน patch เซิร์ฟเวอร์จีนย่อนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมแต่ว่ามาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถทำการตาม patch เซิร์ฟเวอร์จีนย่อได้ทันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะตามได้ทันแล้วแหละครับเพราะมันก็อยู่ไม่ไกลแล้วนะก็จะใกล้ถึง meta ยู อาร์ ตามเซิร์ฟเวอร์จีนย่อแล้วนั่นเองนะซึ่งผมก็ภาวนาเหลือเกินนะครับให้เกมเกมนี้เนี่ยรีบตามทันเซิร์ฟเวอร์จีนย่อสักทีเพราะถ้ามันตามทันเมื่อไหร่มันก็จะไม่มีการลัดเอาตัวละครเข้ามาอีกแล้วนั่นเองนะครับเว้นแต่ว่าทางเซิร์ฟเวอร์ ซี ของเราเนี่ยจะสามารถทำการสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาเองนะครับก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้เห็นตัวละครมาใหม่ในหนึ่งเดือนนะครับอย่างน้อยสองตัวเลยก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่ายังไงก็น่าจะอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์จีนย่ออยู่แล้วแหละครับก็ผมก็ภาวนาให้มันรีบลัดลัดจนตามทันแล้วกันนะ เพราะไอ้ช่วงที่มันลัดตัวละครจากตู้ตัวดำเข้าฮีโร่ support ช่วงแรกๆเนี่ยคนที่เป็นสายฟรีแล้วก็เก็บตั๋วในการดองตัวละครที่ชอบนะครับผมและเขาไม่สามารถทำการสุ่มได้เพราะตัวละครที่ชอบของเขาเนี่ยมันลงฮีโร่ support ก็เรียกได้ว่าเป็นดราม่าใหญ่โตมากๆเลยนะครับว่าทำไมต้องตัวละครบังคับลงฮีโร่ support ให้เราเติมด้วยนะเพราะถึงแม้ว่าเราจะเติมฮีโร่ support ไปแต่การที่เราจะปั้นตัวละครที่อยู่ในฮีโร่ support เนี่ยมันก็ค่อนข้างปั้นยากนะครับกว่าจะทำการเก็บเวลจนเศษครบกว่าจะหาเศษอะไรต่างๆมาผมคิดว่ามันเสียเวลากว่าการเอาตัวละครลงในการให้เราสามารถทำการสุ่มหาได้อีกนะแต่ว่าการลงฮีโร่ support ยังไงก็ได้เงินนะครับผมเพราะคนต้องเติมแน่ๆนะถ้าไม่เติมก็ไม่ได้รับตัวละครตัวนั้นนั่นเองนะครับดราม่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นดราม่าเกี่ยวกับการจัดอันดับค่าพลังนะครับผมเรียกว่าดราม่านี่เนี่ยค่อนข้างใหญ่โตอยู่พักหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับทำคนในคอมมูเนี่ยตีกันพอสมควรเลยก็ว่าได้ก็จะเป็นการจัดอันดับค่าพลังนะแต่ไม่ได้หมายถึงการจัดอันดับว่าในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ใครค่าพลังสูงสุดนะครับจะเป็นการจัดอันดับว่าในเซิร์ฟเวอร์ ซี ของเราเนี่ยคนไทยคนไหนที่มีค่าพลังสูงที่สุดนั่นเองนะก็ถ้าย้อนกลับไปประมาณปีเกือบเกือบสองปีหรือว่าสองปีอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับจะมีช่วงหนึ่งที่คุณกายหงิดนะครับผมแล้วก็จานเจนะครับได้ทำคอนเทนต์ในการขิงกันนั่นเองนะก็ตอนนั้นยังไม่มีเอ่อไอศึกดวลที่เราจะสามารถเจอคนข้ามเซิร์ฟได้นะครับก็จะเป็นกายหงิดกับจานเจนี่แหละที่จะมาทำการปั้นตัวละครแล้วก็ขิงกันนะครับผมว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมีความไวมากกว่ากันนะครับผมตัวละครตัวไหนเนี่ยแรงกว่ากันแบบไปปาดแล้วก็มาขิงกันว่าถ้าได้เจอกันเนี่ยทีมคุณกายหงิดจะโดนนี้นะทีมคุณจานเจจะโดนแบบนี้อย่างนั้นนะครับผมก็เป็นคอนเทนต์ที่สนุกนะครับถ้าคนที่ดูโดยที่ไม่คิดอะไรก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นคอนเทนต์ในการทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ก็จะมีบางคนนะที่แบบจริงจังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปทำการเปรียบเทียบว่าใครเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งนั่นเองนะก็ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่โดนเปรียบเทียบในช่วงเวลานั้นน่าจะเลิกเล่นกันไปหมดแล้วนะครับก็จะมีคุณกายหงิดนะครับผมมีจานเจ มี NobodyX นะครับคนนี้ก็เรียกได้ว่าเติมหนักมากๆก็เสียดายเหมือนกันนะครับผมที่เขาเลิกเล่นไปนะพอถ้าให้วัดกันจริงๆแล้วนะครับก็น่าจะเป็นคุณ NobodyX นี่แหละที่ค่าพลังแบบสูงสุดๆในตอนนั้นนะครับผมก็อาจจะยังไม่สูงเท่าตอนนี้ที่ฉีกกับคนอื่นๆไปนะตัวในช่วงเวลานั้นก็ค่อยๆพลังค่อยๆดีดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็เป็นการตีกันครั้งใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับก็เลยทำให้ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยมาตีกันนะแต่ว่าคนที่เป็น เอฟ ซี ของหลายๆคนที่พอมีวุฒิภาวะแบบพอรู้นะครับผมว่าทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์ก็จะไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่ว่าคนที่จริงจังกับเรื่องพวกนี้ก็มีเยอะนะครับก็เลยเป็นดราม่าใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งเลยนั่นเองนะใครทันดราม่าเรื่องการทำคอนเทนต์ขิงกันระหว่างกายหงิดกับจาร์ยเจจนมากลายเป็นดราม่าเรื่องใครที่พลังสูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ ซี เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยผมก็ชอบช่วงเวลาที่คุณกายหงิดกับจาร์ยเจเนี่ยทำคอนเทนต์ขิงกันเหลือเกินนะครับเพราะตอนนั้นมันไม่มีสงครามข้ามเซิร์ฟให้เจอกันนะครับก็กลายเป็นการขิงค่าพลังไอเทมของอะไรต่างๆกันซึ่งผมคิดว่าตอนนั้นมันค่อนข้างดูสนุกและก็ฮามากๆเลยนั่นเองนะใครทันดราม่าตอนนั้นก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะครับทีนี้ดราม่าต่อไปก็จะเป็นดราม่าที่น่าจะเป็นคนฟาร์มไอเทมแล้วเกลือมาบ่นกันบ่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นดราม่าที่อยู่มาตั้งแต่ต้นเกมจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะสงสัยนะครับผมว่าไอเทมที่มีความสามารถป้องกันเนี่ยมันทำออกมาเพื่ออะไรนะเพราะเกมนี้เนี่ยมันจะมี option หลักนะครับผมอยู่ทั้งหมดสาม option นะนั่นก็คือโจมตี เอช พี แล้วก็ป้องกันนั่นเองนะครับซึ่งโจมตีแล้วก็ เอช พี เนี่ยมันจะเป็นสองค่าหลักๆที่ตัวละครในเกมนี้เนี่ยยึดนำมาทำ damage นำมาแทงนั่นเองนะก็ตัวละครส่วนมากเลยนะครับผมมากที่สุดในเกมจะใช้เป็นไอเทมโจมตีในการเอามาเพิ่ม damage ของตัวเองนะแล้วก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับอย่างพวกด้วงพวกอะไรพวกนี้นะครับโกเกสึที่จะใช้ค่า เอช พี ในการเอามาแปลเป็น damage ของตัวเองนะแต่ว่าไม่มีตัวละครตัวไหนในเกมเลยนะครับผมที่ใช้ค่าป้องกันในการทำ damage นะถ้าเป็นเกมอื่นก็อาจจะมีพวกตัวละครที่ใช้พลังป้องกันในการเอามาเปลี่ยนเป็นโจมตีในการทำ damage แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีตัวละครตัวไหนที่สามารถใช้ความสามารถจากความสามารถของค่าป้องกันเนี่ยได้เลยนั่นเองนะครับและก็มีคนเนี่ยเคยเอาไปเทียบแล้วนะครับผมว่าถ้าเราเนี่ยใส่ของ เอช พี กับของป้องกันนะครับใส่อันไหนคุ้มค่ากว่ากันนะสรุปก็จะกลายเป็นของ เอช พี ที่คุ้มค่ากว่ากันนั่นเองนะครับเพราะค่า status นะครับผมเริ่มต้นของ เอช พี เนี่ยที่เป็น orb หลักสีทองนะครับก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นั่นเองนะแต่ว่าของป้องกันเนี่ยมันเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะครับซึ่งมันได้น้อยแล้วก็ไม่คุ้มค่ามากๆอีกทั้งค่าพลังเวลาที่เราทำการใส่ของป้องกันไปเนี่ยมันก็เพิ่มน้อยที่สุดด้วยนั่นเองนะครับคือพูดง่ายๆตอนที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรกับของป้องกันนะครับเพราะผมคิดว่ามันอาจจะเหมือนเกมอื่นๆก็ได้นะที่เล่นไปสักพักแล้วมันจะมีตัวละครที่แบบเก่งตามค่าพลังป้องกันตีแรงตามค่าพลังป้องกันยิ่งค่าพลังป้องกันเยอะยิ่งถึกอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าพอมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมก็ได้ถอดใจไปแล้วนะครับผมคิดว่าทางเกมไม่น่าจะมีแผนในการนำเอาตัวละครที่เก่งตามค่าพลังป้องกันเข้ามาแน่ๆนะแต่ถ้าในอนาคตมันมีเนี่ยผมก็จะดีใจด้วยนะครับเพราะว่ามันควรจะมีได้แล้วนะครับตัวละครที่เก่งตามค่าพลังป้องกันนะไม่ใช่อะไรก็ยึดแค่โจมตีแล้วก็ เอช พี นะมันออกจะซ้ำจำเจเกินไปหน่อยถ้ามีตัวละครที่เก่งตามค่าพลังป้องกันเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟาร์มอุปกรณ์เกลือมาน่าจะได้ยิ้มกันแน่ๆนะแต่ว่าผมก็เพิ่งเห็นนะครับผมว่าไอ้เจ้ารูปของเจ้าตัวละครโกลิบาสทำไมมันถึงแตกแบบนี้นะครับแตกเหมือนแฟลชประกายแสงเลยนั่นเองนะ เพราะว่าแฟลชประกายแสงก็แตกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างโกลิบาสเนี่ยก็ภาพไอ้เล็กๆตรงนี้ก็แตกเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปดราม่าของเรานะก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องดราม่าของของป้องกันในเกมนี่แหละครับที่มันไม่มีประโยชน์เลยนะและพอไปเทียบกับการใส่ เอช พี ล้วนเนี่ย เอช พี ล้วนยังทำให้ตัวละครเนี่ยถึกกว่าการใส่ป้องกันล้วนอีกด้วยนั่นเองนะเอาเป็นว่าใครทันดราม่าเรื่องไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับผมก็เรียกว่าเกม One Punch Man The Strongest ของเราเนี่ยก็เดินทางผ่านดราม่าครั้งใหญ่มามากกว่า ห้า ครั้งเลยครับแต่ว่า ห้า ครั้งเนี่ยผมจำได้ก็เลยขอยกมาแล้วกันนะใครเล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆก็น่าจะทันทุกดราม่านะครับใครที่เข้ามาเล่นช่วงหลังๆเนี่ยก็จะทันบ้างบางดราม่าหรือว่าอาจจะไม่ทันเลยก็ได้นะแต่เชื่อว่าคนที่เล่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆตอนนี้หลายคนก็น่าจะเลิกเล่นกันไปแล้วนะครับเพราะมันอาจจะหมดไฟแล้วก็เบื่อกับการเล่นแบบเดิมๆเช่นเดียวกับผมที่ก็เบื่ออยู่ตอนนี้นะครับแต่ก็เข้ามาเล่นเกมนี้เรื่อยๆนะตัวส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมจะไปเล่นทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อมากกว่าเพราะเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยผมได้ตัวละครระดับ ยู อาร์ มาก็เลยพอมีไฟในการเข้าไปปั้นตัวละครนะแต่พอมาเป็นเซิร์ฟเวอร์ ซี ที่ผมไม่ได้สุ่มตัวละครใหม่เข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำอะไรนอกจากมารับเพชรแล้วก็ซื้อตั๋วดำนั่นเองเอาเป็นว่าก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็อยากจะถามคนที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่เกมเปิดว่ายังเล่นเกมนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่า move on ไปเล่นเกมอื่นแล้วแต่ว่าเข้ามาดูข่าวคราวของเกมนี้อยู่บ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ช่องเราก็มี Super Thanks แล้วนะครับผมสามารถกด Super Thanks ในการขอบคุณเอาไว้ได้เอาล่ะคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ